วันนี้ก็จะมาทำในส่วนของ part ที่เป็นสำนวนนะคะ ข้อ หนึ่ง There are two men standing in the middle of a city with a gas mask blank นะคะ blank นี่ก็คือจะให้เติม wording ลงไปนะคะ ก็คือ choice ข้อ A in ข้อ B on ข้อ C at ข้อ D over นะคะ เรามาแปลโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์ There are two men standing in the middle of a city อันนี้ก็จะแปลว่า มีผู้ชายสองคนนะคะ ยืนอยู่ in the middle of a city ก็คือ อยู่กลางใจเมืองนะคะ with a gas mask gas mask ก็คือหน้ากากกันแก๊สนะคะ เราก็ต้องในที่นี้ก็ต้องเติม on นะคะ ถึงจะเหมาะสมมากที่สุด ส่วนต่อมาข้อ สอง นะคะ What is the meaning of when in Rome do as the Romans do อันนี้ก็เป็น part ที่ว่ามีสำนวนมาให้แล้วให้แปลความหมายของมันนะคะ เรามาดู choice ข้อแรกกันก่อน If we are united we will succeed choice ข้อนี้นะคะก็จะแปลว่า ถ้าพวกเรา unite ก็คือสามัคคีหรือว่ารวมเป็นหนึ่งกันนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จ choice ข้อ B do not take more than want อันนี้นะคะก็จะแปลตรงตัวเลยก็คือ ไม่เอาหรือว่านำมาใช้เกินกว่าที่ความต้องการหรือว่าความจำเป็นนะคะ ส่วนข้อ C if you are away from home adapt yourself to your new surrounding ถ้าคุณนะคะออกไกลจากบ้านของตัวเอง ก็ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณนะคะ ให้เข้ากับ new surrounding surrounding อันนี้ก็แปลว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วเราไปดูโจทย์กัน โจทย์เขาให้สำนวนมาว่า when in Rome do as the Romans do ก็คือถ้าคุณอยู่ในกรุงโรมนะคะ ก็ทำตามที่ชาวโรมันเขาทำกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะตรงกับ choice ข้อ C ที่สุดนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็เป็นเหมือนกับข้อที่สองนะคะ ก็คือมีสำนวนมาให้แล้วเราก็แปลนะคะ ว่าตรงกับ choice ไหนมากที่สุด เรามาดู choice A กันก่อนเลย choice A นะ different people have different like and dislike. Choice B nothing is perfect. Choice C when there is bad news everyone get to hear of it very quickly.
เรามาแปล choice A กันก่อนนะคะ Choice A different people have different likes and dislikes. Different people ต่างคนนะคะ ก็มีความชอบ like นะคะ และความที่ไม่ชอบ dislike ต่างกันนะคะ Choice ข้อ B nothing is perfect ก็แปลตรงตัวก็คือ ไม่มีสิ่งใด perfect นะคะ หรือว่าสมบูรณ์ ส่วน choice ข้อ C when there are there is bad news ก็คือเมื่อมีเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นข่าวร้ายนะคะ ทุกคนก็จะได้รับรู้ get to hear ก็คล้ายๆเป็นสำนวนนะคะ แปลว่าได้รับรู้หรือได้ฟังนะคะ อย่างอย่างรวดเร็วนะคะ very quickly ก็คืออย่างรวดเร็ว เรามาดูสำนวนกันเลยนะคะ สำนวนในข้อ สาม There is no garden without weed ไม่มี garden ไหน without weed weed ในที่นี้ก็หมายถึงวัชพืชนะคะ แปลตรงๆก็คือว่า ไม่มี garden ไหนที่ไม่มีวัชพืช อันนี้ก็สำนวนในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงว่า ไม่มี garden ที่ไม่มีวัชพืชเลย ก็คือคล้ายกับข้อ B นะคะ Nothing is perfect นะคะ